อ่าภาษามือวันนี้หมวดทั่วไปคำทั่วไปคำแรกคือคำว่าตัวเลข
เลข
ตัวเลขก็คือแบบเท่าไหร่วะ
อืม
คำว่านับเลขนับเลขคำว่าราคาราคาครั้งเดียว
ครั้งเดียว
คำว่าเงินสองครั้งว่าช้าก็คือแบบช้ามาช้าเออสบายดีไหมอ่ะก็คือ
อ๋อแบบนี้เหรอ
อืม
<chuckles>
อ่ะสีรอบที่แล้วไม่ได้ทวนสีม่วง
อืม
สีก่อน
อ่าสี
สี ม่วง
ม่วง มอม้า
สีเงิน
สี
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 เงิน
เงิน
โอเคชื่อเล่นแก้ไขนิดนึงก็คือต้องเป็นชื่อแล้วก็เล่นแบบปุ๊บไม่ต้องสะบัดปึ๊บเข้ามาคำว่าเรียนกับนักเรียนเรียนคือเรียน
อืม
นักเรียนปึ๊บเรียนจำกับจำได้จำอ๋อเออจำผิด <laughs> จำหมีเออจำได้คืออ่าโอเคต่อมาหมวดครอบครัวคือคำว่าครอบครัวก่อนก็คือปึ๊บครอบครัว
จึ๊บ จำผิด เป็นวงกลม
วงกลมคำว่ามั่นคือใส่แหวน
อืม
แต่งงานตั้งครรภ์ตึ๊บเป็นสเต็ป
สเต็ป
คำว่าคลอดก็คืออย่างนี้แล้วก็คำว่าพ่อพ่อคือนี่ปึ๊บปึ๊บคำว่าแม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคำว่าลูกลูกคืออย่างนี้แล้วก็หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้ลูกแฝดก็คือเอาลูกก่อนลูกแล้วก็แฝดคลอดสองพี่ชายก็คือผู้ชาย
ผู้ชายแล้วก็พี่
ชายโต น้องชายคือผู้ชายแล้วก็เล็กพี่สาวก็คือผู้หญิงโตน้องสาวผู้หญิงเล็ก
เล็ก
สามีสามีคือผู้ชายแต่งงาน
คือผู้ชายแต่งงาน
ภรรยาก็คือ
ผู้หญิงแต่งงาน
ผู้หญิงแต่งงาน เด็กผู้ชายผู้ชายแล้วก็เด็ก
ผู้ชายแล้วก็เด็ก
สองรอบผู้หญิงเด็กผู้หญิงอ่าผู้หญิงเด็กคำว่าญาติก็คืออย่างนี้นะ
อ๋อหมุนหมุน
วนหมุนไหมหมุน
หมุน
หมุนหมุน
หมุน
หมุนหมุน
หมุน
ญาติ
หรือว่าแบบนี
อ๋อหมุนเหมือนกันแต่เป็นแบบยอหญิง
้
ปู่ย่าตายายคำว่าปู่ก็คือต้องแก่
อืม
แก่ปุ๊บแล้วก็ ปู่
เดี๋ยวนะ
เอ้ยอย่างนี้แล้วก็ขึ้น
อืม
อย่างนี้ขึ้นปึ๊บ ทำยากกันแหละ <laughs> ย่าแก่
แล้วก็ย่า แก่แล้วก็
ย่า
ย่ายอยักษ์
ยอยักษ์ หันออก
ตา
ตาแก่
แก่
อืม
ต่อเต่า ยาย ก็ เออ
ไป
แบบให้มันรู้สึกว่ามียอยักษ์เยอะๆ <laughs>
เอ
อืม
ยาย
อยายักษ์
ลุงป้าน้าอาลุงก็คือ
ลุง
ลอลิง
ลอลิง
แล้วก็หมุน
หมุน
ป้าก็คือ
ป้า
ปอปลา
ปอปลา
ข้างบนแล้วก็
นี่เหรอ
เอ้ยเอ้ย
เอาขึ้น
ลงมาแล้วก็ขึ้น
อ่ะ
ยากอันเนี้ย <laughs> ปลาขึ้น
อ๋อป้า ป้า
เหมือนปู่แต่ไม่มีแก่
อืม
ป้า
น้าน้าคือนอหนู
นอนหนู
ก็หมุน
เอ้ยนอนหนู
นอนหนูนอนหนู
ใช่ใช่นะ อาคือออา
อ๋ออ่าง
ออ่างออ่างอืม
อ่างคือปึ๊บปึ๊บ
มินิหาร
สับสน
พี่น้องก็คือปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บครบห้าปึ๊บ
อืม
คำว่าหลานหอหีบหมุน คนแก่ก็คือ
อืม
หนุ่มสาวคือปึ๊บ วัยรุ่นกับวัยรุ่น ห้ามโยกนะห้ามโยก
เอาเข้าเยอะเหรอ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่รู้เหมือนกัน
ติดโยก
อ่าถ้าถามสนทนาถ้าคือถามว่ามีแบบพี่น้องครอบครัวมีกี่คนเนี่ยก็จะใช้ภาษามือก็คือคุณอ่ะ คุณเอาคุณเนี่ย <laughs> คุณ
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 ครอบครัว
ครอบครัว
ครัว
พี่
พี่
น้อง
น้อง
น้องเท่าไหร่
เท่าไหร่ ตอบก็คือฉัน
ฉันครอบครัว
ฉัน ครอบครัว
ครัวนี่ พ่อพ่อ
พ่อ
พ่อ
แม่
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 <laughs>
มั่วเหรอ
ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอ่ะพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้อง จำนวนทั้งหมดอ่ะสองคน
จำนวน อืม
แต่ถ้าบอกบอกว่าพี่น้องสามคนแล้วฉันเป็นคนกลางหรืออะไรก็จะเป็นฉัน
อืม
ฉัน
พี่น้อง
พี่น้อง สามคน
สาม
เดี๋ยวนะ
คือ
ฉันเป็นคนกลาง
ได้ไหม ฉัน
อ๋อโอเคฉัน
อ่ะสามคนฉันเป็นคนกลาง
อืม
ตรงนี้ บอกเพศเฉยๆนี่โตกว่าเนาะก็พี่ชาย
อืม
ปุ๊บ
อ๋อต้องแล้วฉัน
เล็กกว่า
น้องสาว
น้องสาวบอกแค่เพศ ถ้าถามบอกว่าฉันไม่มีพี่น้องฉันเป็นลูกคนเดียวก็คือฉัน
ฉัน
พี่น้อง
น้องไม่มี
ไม่มี
คนเดียว
คนเดียว ไม่มีไม่มี สุดท้ายไหมสุดท้ายประเทศไทย
ท้ายท้ายสุดนะคะ
เย่
ประเทศไทย
ภาคเจ็ดภาคหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้
ประเทศไทยทำไงก่อน
ประเทศไทยไทยแล้วก็
ประเทศไทยแล้วก็
ต้องไทยด้วยไหม
อ๋อเหรอไทย่
ใช
แล้วก็ แผนที่ขวาน ภาค
ภาคเหนือ
ภาคเหนือ เหนือภาคเหนือ
ขึ้น
ขึ้น ภาค
ภาคอีสาน
อีสานคือไปทาง
อืม
ภาค
เดี๋ยวนะลืมหมดแล้ว
เออ
อีสาน ไปทางขวาปะหรือซ้าย
ใช่ไปทางซ้ายอะก็คือก็ไปทาง
ออกทาง
อ๋อทางซ้ายโอเค
อ๋อโอเค
<laughs> สับสนสับสน
<laughs>
ภาคกลาง
ภาคกลาง
กลาง
ภาคตะวันออก
ตะวันออก
ตะวันออก
ตะวันตก
ก็ทางไหน
ตะวันตก
มึน
ใต้
ภาคใต้ อีสานไปซ้ายแล้วก็ อะไรอะอีสานตะวัน <laughs> อะไรตรงนั้นอันนี้ตรงนั้นตะวันตก
เออตะวันตกตะวันตกใช่
<laughs> ตะวันตกไปขวาหลงทิศ
ใช่
จังหวัดก็คืออันนี้เอาตามที่จังหวัดพวกเราอยู่กันนะคะอ่ะกรุงเทพก็คืออย่างนี้
อืม นี่
เทพ นนทบุรีนะคะนนทบุรีก็คือ ปึ๊บแล้วก็นอนหนู
นี่ นอนหนู
หรือจะเป็นอย่างนี้ว่าแล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนอนประมาณนี้
อืม
สงขลาสงขลาภาคใต้
สงขลา
ปึ๊บ
สอเสือแล้วก็ลง
ปึ๊บ สอเสือปล่อย
ปล่อย
ถ้าเป็นประโยคก็คือ
ฉัน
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 เก
เก
เกิดิ
ิด
ด
อ่ะที่ภาคก่อนภาค
ภาคใต้
ภาคใต้เหรอ
อ่ะอันนี้ภาคกลางนะ จังหวัดอะไรจังหวัด
จังหวัด
จังหวัด
จังหวัด ปึ๊บ นนทบุรี
โอเค
<laughs> โอเคเย
เยี่ยม้เย้
แป๊บเดียววันนี้
เย้